สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 15 นะคะมกราคม 2566 ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงๆนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะพี่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วขอกำลังใจกันหน่อยคนละ1ไลค์1แชร์นะคะกดติดตามหน่อยนะคะกดแชร์เพื่อการมองเห็นนะคะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องท่านไหนที่ต้องการยังไม่มีเลขในใจนะคะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะคะในวันที่ 17 นะคะก็ทัก ID Line นะคะคุณป้าแดงมานะคะ ID Line เดียวนะ SI 560 CV TSX นะคะหรือไลน์อีกไลน์หนึ่งก็คือ096นะคะ1211749นะคะทักมาได้เลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะเอาเป็นแบบนั้นกันแล้วก็พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทัก ID Line เหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะนะเป็นแบบนี้โอเคค่ะในวันพรุ่งนี้เพื่อไม่เสียเวลานะคะพี่น้องจ๋าเนาะเรามาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันนะคะในวันพรุ่งนี้เนาะพี่น้องวันอาทิตย์ดูว่ารอเวลารอจังหวะรอโอกาสนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกเบื่อๆนิดนึงเนาะ ไม่ได้ดั่งใจหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะและก็ในวันพรุ่งนี้เรื่องงานนะคะหลายท่านยังคงทำงานอยู่นะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เนาะถ้าเป็นแบบนี้นั้นเนี่ยแปดไม้เท้างานดีนะคะพี่น้องขานะงานไม่ได้แย่เลยนะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีโอกาสที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นะคะ งานยังเด่นเด่นแล้วก็เด่นมากเลยนะคะส่วนในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์หน่อยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะอารมณ์ไม่ค่อยปกติค่ะอารมณ์เหมือนเด็กๆไม่ได้นะคะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพ นะปวดเนื้อปวดตัวนะในวันพรุ่งนี้อย่าซนให้พักผ่อนนะคะเป็นวันพักผ่อนนะหลายท่านนะคะพักผ่อนพักร่างซะบ้างนี่อย่างนี้หรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นี่เขาบอกว่าไม่ต้องแกะไม่ต้องแก้มันนะคะอยู่นิ่งๆนะคะด้วยเงื่อนเวลานะคะทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้นะคะโดยที่เราไม่ต้องแก้นั่นเองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข9 8แล้วก็14 9 8แล้วก็14ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันจันทร์นั้นก่อนหน้านี้กลุ้มจังนะคะกลุ้มจังกลุ้มใจนะกลุ้มใจนี่พี่น้องวันจันทร์นะคะขึ้น9ดาบเชียวนะคะในวันพรุ่งนี้เป็นยังไง กลุ้มใจก็เรื่องเงินนะคะมีเงินหมุนเข้ามาแล้วก็หมุนออกมีความกังวลนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะอย่าได้กังวลค่ะนะคะอย่าได้กังวลค่ะพี่น้องค่ะเนาะเพราะว่าเมื่อหมุนมานะคะเข้ามาเราก็จับจ่ายใช้สอยแล้วก็หาใหม่หมดหาใหม่นะคะก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะก็ต้องเป็นแบบนั้นอย่าไปจิตตกกับมันและในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังในการลงทุนลงหุ้นนะคะที่มีความเสี่ยงระวังในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบนะคะ ระมัดระวัง เป็นอย่างดีเขาบอกว่าอย่าเกิดความโลภนั่นเองค่ะในวันพรุ่งนี้ นะรู้สึกว่าลางแม่นๆนะคะ ลางแม่นๆนะคะเซนส์พิเศษแรงๆนะคะจริงๆแล้วขึ้นเดวิลนั้นเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แต่อย่าเกิดความโลภแค่นั้นนะคะหรือการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงอะไรก็แล้วแต่ได้เงินนะคะ ง่ายๆลงทุนเยอะๆลงทุนน้อยๆได้เงินง่ายๆเนี่ยมันไม่มีในโลกนะในความรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นนะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะถ้าเกิดอาการนี้เราก็นะคะ ต้องนึกถึงไพ่เดวิลไว้นะพี่น้องวันจันทร์นะคะในวันพรุ่งนี้เนาะเอาเป็นแบบนั้นกันระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยเหมือนกันค่ะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะพี่น้องขานะดูว่าจะนอนไม่หลับหลายคืนแล้วสำหรับพี่น้องวันจันทร์ เลขนำโชคมาจากไหนนะเป็นตัวเลขเก่าที่พี่น้องวันจันทร์เคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข92นะคะแล้วก็15 92 15ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะก่อนหน้านี้อาจจะเดินทาง นะคะออกนอกพื้นที่ไปแล้วก็มีความกังวลคนข้างหลังนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารหรือเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆในวันพรุ่งนี้มีเงินสดๆเข้ามือเลยสำหรับพี่น้องวันอังคารดีหลายเที่ยวแล้วเรื่องของการเงินนะคะ การเงินดีมากนะคะหรือมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะเน้นผู้หญิงเนาะสำหรับพี่น้องวันอังคารและก็มีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายที่กำลังจะทำนะคะหรือยังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกว่าให้คิดได้นะคะแต่ให้เราลงมือทำในโปรเจกต์งานที่เป็นไปได้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็เมื่อมีเงินเข้ามาก็ให้รู้จักประหยัดอดออมจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนให้ได้นะคะพี่น้องค่ะไม่งั้นแหละเราจะช็อตเงินเหมือนเดิมนะพี่น้องวันอังคารเด่นมากในเรื่องของการเงินค่ะพี่น้องค่ะนะคะ มาดูเลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขที่เราเกิดจากเราคำนวณของเรานั่นเองนะคะเป็นตัวเลขประจำตัวของเราหรือเกิดจากการคำนวณของเรานั่นเองนะคะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข8974 8974ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวัน พุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะ The Star รีรอจังหวะรอโอกาสเหมือนกันนะคะแต่ทุกอย่างตั้งดีขึ้นคือพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะจะไปถึงดวงดาวในทุกๆเรื่องแน่ในวันพรุ่งนี้ให้ระมัดระวังนะคะจะมีปากมีเสียงมีเรื่องผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งมีอำนาจมากกว่าเรานะคะให้ระมัดระวังนะคะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็คือให้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวซะนะคะพี่น้องค่ะนะ เราจะไปต่อกรกับเขาดูว่าเราจะไม่ชนะนะเพราะว่าเราไม่มีอำนาจพอว่างั้นนะคะอันนี้ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ใครที่ขายของอยู่ก็ยังมีออเดอร์เข้ามามีลูกค้าสั่งสินค้าเราเข้ามานะคะพี่น้องขานะในเรื่องของกิจการการงานยังคงโอเคอยู่นะคะแล้วก็บางท่านก็รอขยับขยายในส่วนของกิจการการงานนะคะเล็งอยู่ว่าจะขยายยังไงเล็งอยู่ว่าจะหาอาชีพเสริมอย่างไรนะคะหารายได้มาจากไหนนี่ประมาณนี้แต่ทุกอย่างตั้งดีขึ้นพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะนะคะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะจะหมุนกลับมาเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข17นะคะและก็29 17 29ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะติดดาบนะคะติดดาบเนาะก่อนหน้านี้อาจจะลังเลสงสัยหรือมี1เรื่อง2เรื่องให้เลือกนะคะให้ตัดสินใจ นะคะ ดูว่าจะอึดอัดนะแต่ในวันพรุ่งนี้หลั่นล้าได้แล้วนะคะพักผ่อนออกนอกพื้นที่นะคะมองโลกในแง่ดีขึ้นคือพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะและก็นะคะคิดอะไรวางแผนอะไรให้ลงมือทำจะประสบความสำเร็จนะคะขึ้นไพ่เทพแห่งเวทมนต์มีการวางแผนอย่างดีนะคะเราก็ให้ลงมือทำแล้วจะประสบความสำเร็จอย่าติดดาบนะคะพี่น้องคะอย่าหาความทุกข์ใส่ตัวเองอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตัวเองไม่ใช่เรื่องเองอย่ายุ่งนะคะไม่ใช่เรื่องเองอย่ายุ่งเรื่องเพื่อนอย่ายุ่ง ไม่ใช่เรื่องเองอย่ายุ่งนะคะอย่างเงี้ยจะทำให้เราเดือดร้อนนะติดดาบติดกับนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในวางแผนดีๆแล้วก็แกะดาบซะนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้ถ้าเราติดดาบเรื่องอะไรอยู่หรืออึดอัดเรื่องอะไรอยู่กดดันตัวเองเรื่องอะไรอยู่ก็พยายามแกะดาบซะนะคะพี่น้องค่ะระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะ ปวดเนื้อปวดตัวนะคะดูว่าไม่ค่อยที่จะสบายนั่นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขที่เกิดจากเซนส์พิเศษของเราเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข20นะคะแล้วก็18 20แล้วก็18ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นนะคะโปรเจกต์งานดีนะคะโครงการงานโอเคนะคะกิจการงานโอเคหน้าที่การงานดีนะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็ดีนะคะทั้งบริวารทั้งอะไรดีหมดอุดมสมบูรณ์นะคะดีหมดเลยนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะแล้วก็10ดาบขึ้นให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะ บาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยเน้นในส่วนของสันหลังนะคะกระดูกสันหลังระวังอย่ายกของหนักนะคะพี่น้องคะระวังเนาะอันนี้แล้วก็ทำนายแก้เคล็ดหน่อยพี่น้องวันพฤหัสบดีหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีนะคะจบเริ่มต้นใหม่นะคะบางท่านก็อาจจะไปหาหมอก็ได้นะคะพี่น้องขานะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแต่6ดาบขึ้นก็แสดงว่าใครไม่สบายอยู่ก็เริ่มที่จะหายแล้วนะคะเริ่มดีขึ้นแล้วนะถ้าหมอนัดก็ไปตามหมอนัดซะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้นะคะระมัดระวัง เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของพี่น้องเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข53นะคะและก็10โทษนะคะเลขหน้าไพ่ให้เลข3106ค่ะ3106ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันศุกร์อกหักผิดหวังรักคุดหรือเปล่าคะนี่นะคะบริวารไม่ค่อยโอเคนี่คือที่ผ่านมานะคะและณขณะนี้รู้สึกว่าจะนะคะดูว่าจะเศร้าๆนะคะนี่นะในวันพรุ่งนี้ก็ไปทำบุญให้ทานซะบ้างนะคะพี่น้องขานะนี่ชี้มาบอกว่ามันน่าจะนะคะไปทำบุญให้ทานให้กับเจ้ากรรมนายเวรซะถ้ามีศัตรูว่าอย่างนั้นนะคะนี่อย่างงี้ทำบุญให้ทานบริจาคเลือดได้จะดีบริจาค โลงศพผ้าห่อศพนะคะเห็นไหมคะเรื่องเงินยังคงดีอยู่นะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะมี แนวทางในเรื่องของการเงินนะคะทำอะไรไว้ก่อนหน้านี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามามีเม็ดกำไรเข้ามาคือพี่น้องวันศุกร์นะคะก็ถือว่าการเงินยอดเยี่ยมค่ะได้ทำบุญให้ทานนะคะพี่น้องคะเรียกว่าต่อบุญให้กับเราเนาะทำนะไอ้ตรงนี้นะคะไอ้ที่เราอกหักผิดหวังรักคุดหรืออย่างไรนั้นเนี่ยก็ตัดไปนะคะในวันพรุ่งนี้ก็ดีแล้วนะคะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขที่ นะเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับนะคะถ้าเราทำบุญก่อนหน้านี้ก็เกี่ยวกับการทำบุญให้ทานของเราแต่ถ้าไม่ใช่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องนี้ก็เป็นตัวเลขประจำตัวของเราเองนั่นแหละนะคะที่สร้างหรือหยิบด้วยมือของเรานะคะ ฉะนั้นแล้วพี่น้องวันศุกร์ค่ะนะคะในเรื่องตัวเลขเนี่ยก็เป็นแนวทางนะ เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข3 2 0 แล้วก็8ค่ะ3 2 0 8ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันเสาร์ทะเลาะกับใครหรือเปล่าบ้านแตกบ้านแหกบ้านพังนะคะที่ผ่านมาอย่าผ่านไป นะคะเลยไปจนถึงวันพรุ่งนี้ไม่ได้นะคะพี่น้องขาต้องจบมันให้ได้นะนี่นะคะระมัดระวังใครที่มินเมว่านะคะน้อยๆกับคนรักคนในครอบครัวอยู่เนี่ยมีโอกาสนะคะทะเลาะกันบ้านแตกบ้านแหกบ้านพังแล้วพันหลังกันสักระยะหนึ่งได้นะคะพี่น้องขาขึ้น5ถ้วยนะคะ นะเป็นแบบนั้นนะและก็เรื่องเงินยังคงดีอยู่นะคะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะมีเม็ดเงินเข้ามานะขายของดีนะคะ ขายของดีนะคะเรื่องงานก็ยังคงโอเคอยู่ระมัดระวัง2เรื่องนั่นแหละค่ะคือเรื่องความรักความสัมพันธ์ ที่จะเกิดขึ้นนะคะในครอบครัวของเรานะมีปากมีเสียงกันนะ พี่น้องวันเสาร์นะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะบอกว่าเป็นตัวเลขนะคะเลขเก่าที่พี่น้องเคยได้รับโชคลาภจะหวนกลับมาค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข16นะคะแล้วก็53 16 53ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเลยค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดเนาะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็เฮงๆนะคะรวยๆเงินเข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ